สวัสดีค่ะอยู่กับสาวพิมพ์นะคะ หรือทางช่อง YouTube สาวพิมพ์คนโคราชนะคะ วันนี้เรามาติดตามมนัสการช่างเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็ตอนนี้ก็ประมาณเวลา 13 นาฬิกาแล้วนะคะ ลงมาตั้งแต่2 โมง เกี่ยว14 5 ไร่5อันนั้น2เป็น7 7กับ3 7กับ3เป็น10 ไร่10 ไร่อันนั้นนี่2หมดวันนะคะวันนี้ก็ประมาณ4 โมงแล้ว นามันเป็นนาบิ่งหน่อยนะคะ นาบิ่งหน่อยนากระจกกระแจกนาบนละไหล2 ไร่นะคะ เกี่ยวหมดวันได้10 ไร่ ก็ส่งเข่าไก่ได้แล้วค่ะทุกคนวันนี้ ส่งเข่าไก่ได้เจ้า ละ2 บิ่ง3 บิ่งเนาะค่ะไอ้ นา3 ไร่2 ไร่3 บิ่ง4 บิ่งนะคะ ก็วันนี้ก็อาจจะไม่ได้งาน หน้ากระจกกระแจกเนาะค่ะ ก็ส่งเขาไก่ดาวิ่งส่งเขาเกือบ เป็นกิโลนะคะ ก็จะลงไปต่ออีก นู่นไปนู่นแล้วค่ะ วันนี้สาวพิมพ์มาติดตามมนัด ตัวใหญ่เนาะค่ะ อันนี้กับพี่ชายเกี่ยว ทุกที่มีน้ำเนาะค่ะนี่ขึ้นมาหน้าโคกน้ำก็แห้งหมดเลยค่ะ ดีนะคะน้ำมันยังมีแบบเหมือนภาษาโคราชก็ช่อแช่นั่นแหละค่ะ น้ำกัวเกียกัวเกีย วันนี้โอ้ไม่ได้งานเลยวันนี้ เจอนาบิ่งหน่อยนะคะ แต่ว่า เราก็ต้องเก็บให้ สะสมไรเนาะค่ะ นาโคกเนาะค่ะโอ้โหฝุ่นนี่สุดยอดเลยนะคะ เพราะว่าเขามันแห้งเนาะค่ะ ข้าวแห้งดี ไหลเต็มท่อเลยนะคะ ดูมันเขาจะไม่ดีนะคะแต่ว่า โอ้ไหลเต็มท่อเลย วันนี้ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ น่าจะได้ขึ้นค่ำอยู่เนาะค่ะเพราะว่างานมีตลอดนาเลยเนาะค่ะ เก็บงานนาถนน ก็มือใหม่เนาะค่ะ ครับปีนี้เป็นปีที่2พี่ชาย ครับเองเนาะค่ะอีกคันนึงก็จ้างอีกคันนึงก็ พี่ชายครับเนาะค่ะ ก็จะเจอเขาตั้งก็เขาล่ม เป็นอะไรอีกเนาะ กินแต่ขางข้างหน้าเนี่ยค่ะพี่ชาย บอกไม่จำนี่ไม่ใช่อะไรอันนี้พี่แต่ของดอกยังบนได้ ยังไม่เซียนเนาะค่ะแต่ว่า ถามว่าเกี่ยวได้ไหมก็เกี่ยวได้นะคะก็โอเคอยู่ แต่ก็พูดถึงว่าเกี่ยวได้ก็คล่องอยู่แต่ว่าประสบการณ์ก็ยังน้อยเนาะค่ะ เพราะว่าเกี่ยวแค่2 ปี ก็ค่อยๆพัฒนาไปเนาะค่ะ ก็จะเจอเขาล่ม ก็อันตรายนะคะมีต้นไม้ก็อันตรายนะคะ แต่ว่าหน้าแถบนี่ก็ส่วนมากมันจะเป็นมี ท่อนไม้มีขอนมีตอเนาะค่ะ เราลองเราก็ต้องถามก่อนเพราะว่ามันมีแต่ต้นไม้เนาะค่ะนาโคก เราก็ต้องถามว่ามีตอตรงไหนอะไรตรงไหนเนาะค่ะถ้าไม่งั้นเวลานั้นแล้วมันไม่คุ้มเนาะค่ะ มันไม่คุ้มก็เขาตูเขานี่ไปแล้วมัน เสียหายของเราเนาะค่ะ เราก็จะถามทุกเจ้าเลยว่า มีต่อไหมขอนไหมหรือว่า มีเสามีอะไรไหมเนาะค่ะ ก็เทคนิคของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะค่ะ เทคนิคใครเทคนิคมันเนาะ เขามันสูงนะคะเราตัดต่ำ อันนี้ตัวตึงหรือตัวเฉยนี่ค่ะสงสัยตัวเฉยนะคะ หมดวันได้10 กว่าไร่เนาะ เอ้ยทำมาหากินเนาะพี่ชายนี่เนาะ วันนี้ขอบ่นหน่อยนะคะ เจ้าของนาเขาก็รอนะคะแต่ว่าเจ้าของนาเขาก็ชอบนี่แหละ วิ่งช้าดีว่าสั่น ที่ผ่านมาก็คือประสบการณ์เนาะค่ะเราก็ สามารถปรับปรุงทำวันนี้ให้ดีที่สุดเนาะค่ะ เราก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปไม่มีใครเขาเก่งมาตั้งแต่ในเกิดแล้วเนาะค่ะ อันไหนเรา ทำให้ดีให้วันทั้งดีที่สุดเลยค่ะ หาคนขับยากก็เกี่ยวเองเลยเนาะค่ะ คนขับทุกวันนี้ก็หายากเนาะค่ะไม่ได้ว่าเนาะค่ะ โอ้โหหายากยิ่งกว่าอะไรค่ะทุกวันนี้ ส่วนมากเขามีแต่ประจำอู่ประจำรถเขาแล้วเนาะค่ะ เราก็หายาก ใครบ้างค่ะที่มีอยากได้คนขับดีๆเนาะค่ะ คนขับดีเช็ครถเป็น ไม่ใช่ดีแต่ขับเนาะค่ะ ทุกวันนี้มันต้องขับเป็นซ่อมเป็นเนาะค่ะหน้างาน ทุกวันนี้มันต้องขับรถเป็นแล้วก็ซ่อมเป็นนะคะ วันนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะถ้าฟังสาวพิมพ์บ่นขอหนึ่งคลิปนะคะ เขามันสูงกว่าปากเนาะค่ะ เกี่ยวยาก หรือเปล่า <laughs> มันพันเนาะค่ะ เจอปัญหามันพันคอ ตัดต่ำแล้วมันพันเนาะค่ะ